โอ้โห mega win ไปดิครับ <laughs> โอ้โห ไม่ทันพูดอะไรครับแตกไปทั้งแถบนะเนี่ยเข้าทุกลายนะผมมีสิบลายเข้าทุกลายนะผมเออตอนนี้ win ไปแล้วนะโอ้โหไปยาวๆเลยนะโอ้โหเงินไม่หยุดนะผมไปด้วยนะฮอนลัดไอนะโอ้โหกลับมาแจกแล้วนะครับจากที่จะไม่กล้าเล่นกันนะเออ ไปครับผมซื้อสปินไปแล้วนะ มา มีเกมอะไรแนะนำกันมาได้ครับผม เออ ผมสังเกตดูนะผมจะไม่ค่อยเล่นเบ็ดสูงนะผมจะเล่นเหมือนกับที่เพื่อนๆเล่นกันนะอืม มาล็อกไว้แถวสามสวยอยู่นะ แต่ว่ามาตัวเดียวแล้วผมไม่มีนะมีซ้ำนะโอ้โห เมื่อกี้เห็นลงนะแต่ว่าลงทับกันนะเออ ต่อไหมต่อไหมโอ้โหมานะผมแต่แถวสองไม่มีนะแย่จัดเลยนะผม อ่ะอีกเจ็ดทีนะอีกเจ็ดทีต้องมีแถวสองด้วยนะไม่มีนะไม่มีแถวสองนะลงไปแถวหลังหมดเลยนะผมโอ้แย่ไผ่ก็ไม่มานะผมอืมสำหรับแพนด้าล็อกนะไม่ได้เข้ามานานก็ยังไม่ได้ประทับใจเหมือนเดิมนะ เออคนดูอีกสามคน กดไลน์หน่อยใครยังไม่ได้กดอ่ากดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะกับที่ช่องนะผมอีกสามทีนะไม่ดีแล้วแพนด้าวายนะเออแพนด้าล็อกวายไม่ค่อยเข้าเลยนะอืม โอเคครับไปต่อนะ ได้มาเท่าไหร่ครับสี่สิบแปดบาทครับอืมฝากกดไลค์ด้วยนะฝากกดไลค์ด้วยนะเออส่งไปในไลน์ที่ปักหมุดจ้าโอเคนะเออส่งไปในไลน์ที่ปักหมุดนะ เฮ้ยไผ่เข้าว่ะ เฮียสวยว่ะไผ่เข้าไผ่เข้าเออมาไม่กล้าบินอยู่นะผมได้มานะครับเออได้กลับมานะ เออโอเคครับบินไปสวยนะ เงินหมุนแล้วนะเงินหมุนแล้วนะขึ้นไปสี่ร้อยกว่านะผมโอเคเข้าอยู่นะแพนด้าแพนด้าเข้าอยู่นะครับอืมแพนด้าเข้าอยู่นะแพนด้าเข้าอยู่นะ เขาแล้วแต่รอบแล้วกันล่ะครับ เออเดี๋ยวผมมาหมุนอีกทีนะรอรายชื่อมาก่อนนะผมอืม อ่าอยู่กันไปยาวๆนะจบเกมนั้นเกมนี้ก็ไปหมุนกันนะ <laughs> ไหนมีเกมอะไรกันนะมีเกมอะไรแนะนำมาไหมอ่ามึงดูดิไผ่เข้าทีเดียวแม่งเงินหมุนไม่หยุดเลยอะ <laughs> เออขึ้นไปแปดร้อยกว่าแล้วผม แปดร้อยสามสิบเก้าบาทแล้วนะผมบินไปนะสวยจัดประหลัดบอกนะผมโอเค สำหรับแพนด้าล็อกไว้แล้วผมได้แล้วต้องเลิกนะอืม ทุกอย่างมีความเสี่ยงครับผมเพื่อนๆนะผมเตือนไว้ก่อนนะทุกอย่างมีความเสี่ยงนะเออ เล่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะผมจะเล่นอะไรก็ระมัดระวังกันด้วยนะอืมมีอะไรมาผมลองมาบอกกันได้นะพูดคุยกันได้ครับเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องกันนี่แหละครับมา อยู่ไหนนะ อ๋อหมวกแดงนี่นะผมอ่าชิลลี่ฮันเตอร์นะผมโอเคนะเออมานะ อืม โบนัสแบร์นะโอเคครับเหมือนจะติดใจโบนัสแบร์นะไอที่ปีนต้นไม้เมื่อวานนั้นใช่ไหมครับเออ เกมนี้นะผมก็บอกเลยนะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะอืมใช้นี้บอสนะซื้อไปห้าร้อยครับผม มาดูกันนะ ยี่สิบปีจะได้วายหนึ่งตัวสิบปีจะได้วายสองตัวอ๋ออย่างนี้เหรอครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อนะ มาดูกัน Chinese Boss จะมีอะไรบ้างห้าครั้งเหมือนกันนะผม เข้าไหมโอ้ยเข้านะผมแต่ว่าแถวแรกไม่มีเอ้ยแถวสองไม่มีนะ เย็ดเคเกสสปินครับผมไปดิวินไปเท่าไหร่นะนะโอ้โหร้อยแปดสิบแปดนะโอ้โหเอ้ยไม่มีเข้าเลยนะมีเข้าแค่สองตัวท้ายนะถือว่าแย่นะผมขอตัวแรกอือหือเข้าแบบนี้ก็คุยเลยครับ อ่ะมาอยู่นะ โอ้โห มี A มี K เรียบร้อยครับเกสสปินอีกรอบนะขึ้นไปแล้วผมสามร้อยกว่าบาทแล้วนะโอ้สามร้อยห้าสิบหกแล้วนะอ่า โอ้มีเข้าตัวเดียวแล้วผม แม่ ซื้อไปห้าร้อยนะได้มาสามร้อยนะคุยจัดเลยนะอีกทีนึงขอ ขอแบบ รวยอ่ะ มาดิโอ้โหโอ้โห โอ้เย็ดเค มาแบบนี้ก็อย่ามาเลยโอเคครับได้คืนมาอยู่นะขาดทุนไปหนึ่งร้อยบาทนะผมหนึ่งร้อยกว่าบาทด้วยเลยนะอ่าแต่ว่าถือว่าเข้านะถือว่าเข้านะ อืม ไปกันเรื่อยๆครับผม อ่าขอย้ำขอย้ำ ขอย้ำนะเออขอย้ำนะผม ขอย้ำไปทีนึงเออ ใช้นิดบอสย้ำไปนะ ขอดูเลยเถอะ ถ้าไม่ได้ต้องย้ำนะเออเดี๋ยวไปเติร์กไลท์ไปเติร์กไลท์ต่อนะอืม เติร์กไลท์นี่เหมือนว่าปั่นเฉยๆจะได้ดีกว่านะเออถ้าดีกว่าซื้อ spin นะผมสำหรับเติร์กไลท์นะ ความคิดผมนะโอเคครับแถวสองแถวสามเข้าสวยครับผม เออ นั่นเลยครับเออ mega win ไปดิครับกูบอกแล้วมันต้องย้ำนะผม <laughs> เออเข้ามาอยู่นะผมไปครับขึ้นไปแล้วนะโอ้เงินทำงานครับครั้งแรกมาแล้วนะผมไปเรื่อยๆแล้วเงินหมุนแล้วนะขึ้นห้าร้อยกว่าบาทแล้วผมน่าจะจบที่เจ็ดร้อยนะอืม หรือเปล่านะไม่ใช่แล้วผม <laughs> เออฝากไว้ด้วยผมใช้ดิสบอสนะเกมนี้นะผมอ่าเข้าหนักอยู่นะเข้าหนักอยู่นะ ใช้ได้ครับผมเออเงินทำงานไปแล้วนะพันกว่าบาทแล้วผม <laughs> เออมาตามกันได้นะตอนนี้โปร เอ ที เอ็ม เก้านะผมมีโปร ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะสามารถซื้อ free spin ได้นะผมเออ สามารถซื้อ free spin ได้นะถ้าได้มาพันเครดิตนะแล้วก็ bet สูงได้ด้วยนะมันเยี่ยมตรงนี้แหละครับอ่ะ win ไปทำพันสามแล้วนะกับอีกสามรอบนะผมอีกสาม spin นะเออซื้อไปดิครับมาครับผม mega win ไปทีเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะอืม อะไรฮะเติร์กไลท์แต่งในเหรอครับ <laughs> ท้องไหมท้องไหมโอ้โหแบบนี้ เอาต้า win ไปดิครับโอ้กูจะรวยแล้ว <laughs> เออ มาครับผมมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆอ่ะครั้งสุดท้ายได้แค่นี้นะ win ไปที่น่าจะพันหกสี่สี่นะผมโอเคครับอืมสวยจัดอยู่นะอ่ะตอนนี้ทุนเราขึ้นมาแล้วผมมาฟาร์มแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวออกไปเบิกสามสีกันดีกว่านะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่เติร์กไลท์นะมีเพื่อนบอกเติร์กไลท์นะ <laughs> ฮอรัตไอนะเล่นพิษผมหลายวันอยู่นะเออผมไม่กล้าเข้ามาเล่นนะไม่รู้ทำไมนะ <laughs> เออไอ้เหี้ย แพงด้วยครับผมฮอรัตไอเนี่ยเออไปครับผม มา ขอบคุณค่ะได้รับเครดิตฟรีแล้วโอเคครับผมขอบคุณมากนะมารีวิวกันแล้วนะผม One of My Day นะเออฝากติดตามช่องไว้ด้วยกดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะถ้ามีคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะผมลงมาก็จะได้เห็นกันทันทีนะเออฝากไว้ด้วยนะ ฝากชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาติดตามมันด้วยนะเออมีอะไรดีๆให้ติดตามมันนะเออแจกกันทุกวันอย่างนี้นะผมห้าทุ่มนะผมเวลาห้าทุ่มทุกวันเลยนะแจกกันอย่างนี้นะอ่าโอ้โหเย็ดแค่โอ้โห mega win ไปดิครับ <laughs> โอ้โห ไม่ทันพูดอะไรครับแตกไปทั้งแถบนะเนี่ยเข้าทุกลายนะผมมีสิบลายเข้าทุกลายนะผมเออตอนนี้ win ไปแล้วนะโอ้โหไปยาวๆเลยนะโอ้โหเงินไม่หยุดนะผมไปด้วยนะฮอนลัดไอนะโอ้กลับมาแจกแล้วนะครับจากที่จะไม่กล้าเล่นกันนะเออ เข้ามาดีนะตอนนี้หนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีแล้วนะเออถือว่ามาดีแล้วสำหรับดีสิบเอ็ดวิวด้วยใครเข้ามาใหม่นะไปทำกิจกรรมกันก่อนนะผมเดี๋ยวผมรอนะอืม โอ้โหไหลกันยาวๆครับผม เงินทำงานนะผมปล่อยมันไหลก่อนนะเออ <laughs> เพื่อนๆตามกันได้นะตอนนี้ แอด เอ เอ็ม เก้า นะผมมีโปรฝากสองร้อยรับอ่า หนึ่งพัน เครดิตนะผมเป็นโปร ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออสามารถมาซื้อ free spin ได้แบบนี้แล้วก็สามารถ bet สูงได้นะถือว่าดีนะผมเออ ปกติเขาไม่ค่อยกล้าแจกกันนะเออเพราะว่ามันเข้ากันนะ <laughs> เออพันหนึ่งมันทำง่ายนะผมเออมันได้เป็นสูงได้นะเออ มาทีนึง โอ้เมื่อกี้เข้าดีจัดเลยนะผมบินไปห้าร้อยถือว่าคุ้มจัดอยู่นะอืม วันนี้ถือว่าเข้าดีนะแตกสะบั้นเลยนะผม <laughs> มา ดวงตาเห็นธรรมไหมเออเห็นธรรมว่ะอ้ายอเมริกาวินไปดิครับ <laughs> โอ้โหพันหนึ่งพันหนึ่งกูบอกเลย มาแล้วนะครับอ่าฮอนลัดอายนะไปเจอได้นะวันนี้มาอยู่นะเออเข้าดีจัดเลยนะเอออันนี้คือแตกทั้งหมดเลยนะทุกลายเลยนะทุกลายของเกมเลยนะเออแต่ผม bet ไปแค่ห้าบาทนะไม่เป็นไรนะผมก็ win ไปหนึ่งพันอยู่นะถือว่ารวยๆกันนะแต่ถ้าผมให้ผมคิดนะถ้าผม bet สูงกว่านี้ผมไม่แตกนะอืมมันจะแจกแค่ bet ต่ำนะอืมก็แนะนำกันไว้อย่างนี้นะ โอเคครับถ้าแอดเอาเฟซอื่นแชร์แล้วรวมกันได้ไหมจัดไปเลยครับได้เหมือนกันนะอืมแต่ว่าก็ ไม่ใช่เอาหลายๆลายส่งมานะไม่ใช่แบบนั้นนะผมเออ เอาเฟซอื่นได้นะเฟซอื่นไปช่วยกันแชร์อะไรอย่างนี้ได้นะผมจัดไปเลยนะถ้าถึงสิบห้าวิวนะผมแจก top share นะวันนี้นะผมแจก top share หกสิบเครดิตนะเออแล้วก็ยังสามารถไปหมุนกงล้อกันได้ต่อด้วยนะผมเออ อ่ะวันนี้ฮอลัสไอ win ไป หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด บาทนะผมถือว่าได้อยู่นะถ้าผมแนะนำนะผมเออก็ bet auto ไปก่อนนะสิบครั้งนะแล้วค่อยมากดซื้อเครดิตนะนะตามนี้นะ เอ๊ะแพนด้าล็อกแล้วผม จะย้ำไหมจะย้ำไหมผมผมว่าย้ำหน่อยนะเออย้ำหน่อยนะ มาขอย้ำดูหน่อยนะ จะเป็นไงนะผมเออ สามร้อยยี่สิบนะผมไปครับ โอเคอย่าพูดมากไป ขอล็อกแถวสองแถวสามเออมึงลงมาอืมเออแต่ไม่เป็นไรแถวสามนะผม มาสวยนะเออกบออกมาเป็นข้อนะ โอเคแถวสองลงแถวสามแถวสี่เออนั่นแหละครับมันต้องลงแบบนี้มาครับผมลงแถวสองอีกหน่อยนะ โอ้โหไผ่ไปลงอะไรตรงนั้นครับ มา โอ้ไม่ลงเลยนะ อีเย็ดเข้นะ ขอแถวสองหน่อยขอแถวสองหน่อยขอแถวสองหน่อย เออสวยนะผมโอ้เกือบแตกในอ่ะ เออมาแถวสองแถวสามครับแถวสองแถวสามเท่านั้นนะ เออแถวสองแถวสามนะแล้วก็ไผ่มานะโอ้ย เย็ดเข้ ไผ่ไม่มาผมอีกสี่ครั้งอีกสี่ครั้งมีลุ้นนะ โอ้ยมูน่าจะลงมาทำไมมามา big win อีกครั้งหนึ่งฮะ เอออีกสามครั้งนะผมอ่ะ win ไปแล้วสองร้อยสี่สิบสี่นะถือว่าน่าจะไม่เกลือนะ อ่ะไปวายวายไม่ลงแถวสองแถวสามนะผมไปลงแถวหลังแทนนะถือว่า แย่อยู่นะวันนี้นะครั้งนี้นะเออโอ้กบมานะผม ขออีกทีนะถ้าไผ่เข้านะบอกเลยว่ารวยนะผมถ้าไผ่เข้านะยังไงก็รวยครับโอ้โหไผ่อยู่ข้างบนนะไผ่อยู่ข้างบนดอกไม้แล้วกูเห็นนะโอ้อันต้าวินไปดิครับโอเคครับถือว่าได้อยู่นะขึ้นไปห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะผมซื้อไปสามร้อยกว่าบาทนะเออได้อยู่นะได้อยู่นะ อ่าถ้าใครตามตามมันได้นะผมอ่าผมย้ำไปแล้วนะสำหรับแพนด้าล็อกนะผมออกมาก่อนนะ <laughs> อุ้ม เออมาดิครับ ไม่ง้อครับผมเออ <laughs> เออมาแล้วนะ ขอดูหน่อยเร็วสิบสองทีแล้วจะเจออะไรนะผมมาดูนะ ไป ขอเข้าขอเหรียญหน่อยนะขอเหรียญหน่อยนะเออเหรียญมาทีนึงละเอ้ยเหี้ยเอ้ยต้องถึงสิบสี่นะ ถ้าถึงสิบสี่เร็วเมื่อไหร่นะมีผลเลยนะโอ้โหมาแบบนี้เลยครับมันต้องแบบนี้ครับห้าเหรียญทันทีนะ โอ้โหเป็นหกแล้วนะผมขออีกแค่สามเหรียญนะเปิดอีกช่องนะ เปิดอีกจอนะเอาจะรอช้าอะไรครับเปิดเลยนะโอ้ยอีกเก้าสปินแล้วเปิดแล้วนะโอ้โหสุดยอดนะผมอือหือแล้วได้อะไรฮะได้โบนัสมาช่องหนึ่งนะโบนัสช่องท้ายนะช่องหนึ่งนะผมอ่า มีเหรียญมาไหมมีเหรียญมาไหมมีเหรียญมาเหรียญเดียวนะผมโอ้โหอีกสี่เหรียญเท่านั้นนะอีกสี่เหรียญขออีกสี่เหรียญขออีกสี่เหรียญขออีกสี่เหรียญแม่มตายเฮ้อบ่เขาเลยมาลงมาครับผมเออเกตวินไปอยู่นะผมโอ้ยทองแท่งนะร้อยสามสามบาทไปแล้วนะผมขอเหรียญขอเหรียญขอเหรียญโอ้โห เข้าอยู่นะเข้าอยู่นะตัวแพงด้วยผมเข้าตัวแพงด้วยนะอ่าเอาเอาเอาสี่เหรียญเย็ดแค่สี่เหรียญอีกสามครั้งนะโอ้โห แล้วได้แล้วได้โบนัสนะสองแถวนะผมได้โบนัสสองแถวไอ้ได้ได้ตัวฟรีสองแถวนะผมโอ้ตอนนี้ลิ้นกูพันกันแล้วนะผมเออหน้าเงินขึ้นมาแล้วนะโอ้ย big win ไปดิครับ เงินพุ่งเขาบอกเงินพุ่งอ่ามาอีกสองทีมาอีกสองทีมึงขึ้นไปสิบเจ็ดเหรียญแล้วผมมึงไม่มีแจกอีกเหรอ <laughs> เออเหรียญละร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออไปครับผมอีกทีนึงครับโอ้มึงสี่สี่ช่องเยอะมึงไม่เข้าเลยเหรอวะ ultra win ไปดิครับเออขึ้นไปแล้วนะโอ้โหหกร้อยสิบสามบาทนะผม กูบอกแล้วคุ้มค่านะผมหกร้อยสิบสามบาทนะเข้าเกมเหี้ยอะไรก็แต่นะผมเชิญมาได้เลยนะตอนนี้ เอ เอ็ม เก้า มีโปร ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะผมเออฝากสองร้อยได้รับพันหนึ่งนะสามารถซื้อ spin แบบนี้ได้ผมไปสนุกกันเลยนะไอ้เหี้ยลุ้นสะใจดีนะผมเออสร้างสีสันให้ชีวิตหน่อยแล้วกัน